สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังออมสินนะครับผม กับวันนี้นะครับเราเราอยู่ที่บ้าน น้องสายทองนะครับ บ้านหลังใหม่นะครับ ผมที่กำลัง สร้างนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ มาดู ช่างนะครับ สุดยอดของช่างนะครับ <laughs> นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับ <coughs> ครับผมนี่ก็คือนะครับ บ้านหลังใหม่นะครับ ของคุณหนูสายทองนะครับ ผมนู่นนะครับ ช่างกำลัง ขึ้นโครงนะครับ อย่างขมักเขม้นนะครับ <laughs> ตอนนี้สูงมากนะครับ สูงมากนะครับเออลงช้างนี่ สุดยอดเลยครับผม
ดูดูพลายทรายทองตัวนิดเดียวดู
<laughs> ผมว่าถ้าเอาสายทองมามาไว้นี่ <laughs> โอ้โหเหมือนมดเลยนะครับ <laughs> สูงนะครับนี่ตอนนี้ช่างกำลังขึ้นโครงแล้วนะครับผม นี่ <coughs> สูงสูงประมาณจักเม็ดสร้างจักเม็ดนี่ ฮะ หกเมตรนะครับ หกเมตรเจ็ดสิบนะครับผมความสูงของ โรงช้างนะครับ ดูนะครับพี่น้อง เออสุดยอดครับครับผม น้องสายทองจะได้ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> ยิ่งใหญ่อลังการครับผม ช่าง <coughs> ตอนนี้ช่างกำลัง ก่อสร้างนะครับ คาดว่าประมาณไม่เกินห้าวันนะครับ เสร็จสมบูรณ์แน่นอนนะครับผม ดูนะครับดูดู ครับเห็นครับพี่น้องสูงครับครับผม <coughs> น้องสายทองจะได้มาย้ายมาอยู่นี่นะครับ เป็นทีมช่างทีมเดียวกันกับที่สร้างบ้านน้อง บัวขาวนะครับ ช่างฝีมือดีนะครับผม ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม ตอนนี้ ทางพ่อควานได้ ใช้เป็นโครงเหล็กนะครับโครงเหล็กเพราะว่ามันจะได้ทนทานและก็มาตรฐานนะครับโครงเหล็ก ตอนนี้สำหรับเหล็กก็เพียงพอแล้วนะครับ พ่อควานยังบอกว่า <laughs> ยังขาดแต่สันไทยนะครับ <laughs> พ่อควานไกลนะครับ บอก เอฟ ซี เนี่ยว่ายังขาดสันไทยเป็นว่า <laughs> นะครับผม ทำไปเรื่อยๆนะครับทางพ่อควานทำไปเรื่อยๆนะครับ เหล็กได้ครบแล้วครับขาดแต่สันไทยเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชม นี่นะครับผมเจ้าตัวเล็กนะครับ <laughs> พี่น้องคิดดูนะครับเรา ระหว่างบ้านที่ไปถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับกับน้องสายทองตัวเล็กๆนะครับ <laughs> น้องสายทองเข้าไปคงเหมือนมดนะครับ <laughs> นะครับผมนี่กำลังอาบน้ำนะครับอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับผม เฮ้ยถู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  ย้อนแสงครับย้อนแสง ถูถูถูกำลังอาบน้ำตัวดำเลยครับผมนี่ เฮ้ย เฮ้ย คัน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  คันนะคันนะถ้าคันยังน่ารักเลยนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ดูดูดู ดูท่าคันยังน่ารักเลยนะครับ เฮ้ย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  สายทองเป็นยังไง เป็นยังไงอีกไม่นานก็จะได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้ว ดูดูนะครับดูนั่งสองขาโชว์อีกครับ เฮ้ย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  กิ้งแล้วครับกิ้งแล้วครับตอนนี้กิ้งแล้ว กิ้งแล้วครับกิ้งแล้ว ไอ้ โอ้ความสุขของเธอ ดูนะครับ <laughs> น่ารักนะครับขนาด แล้วน้องเล่นเล่นคนเดียวยังน่ารักนะครับดูดูดูกิ้งตีลังกาสามตลบ <laughs> อืออืออือช้างน้อยชุบแป้งทอด ช้างน้อยชุบแป้งทอด ท่าอะไรครับท่าอะไรนี่ ท่าอะไรนี่ ท่าอะไรครับนี่ท่าได้ได้มาจากไหนครับท่านี้ <laughs> ดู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  ดู เอ้ย เออ มีตะมวนเนาะสูเนาะ ไอ้ไอ้ไอ้ว้ายห้าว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  ห้าว ห้าว เห็นผมไม่เห็นผมมาไม่ได้นะครับ วิ่งวิ่งใส่เลยครับวิ่งหาเลยนะครับ เหมือนเขาจำได้ครับ ถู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  ถูถู ดูความน่ารักความสดใสของเขานะครับอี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  อีอี อี อี ดูหมูน้อยหมูน้อยหมูน้อย อันนี้เราจะไม่หยอกน้องนะครับเราจะปล่อยให้น้องเล่นตามธรรมชาตินะครับจะเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคันดาคันดา ไปนะครับเดินทั่วคอกเลยนะครับ ไปแล้ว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  เฮ้ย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  หมูน้อยห้าวครับหมูน้อยห้าว หมูน้อยห้าวครับ ทรายทองเอ้ย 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 สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเออน้องสวัสดีเปลี่ยนแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้วนมากนะครับจ้ำม่ำมากนะครับผม จ้ำม่ำมากนะครับทรายทอง วัยเดือนกว่าๆนะครับ คันตูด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 ถูถูถู ถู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  ถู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  เฮ้ยเฮ้ยจะออกแล้วครับจะออกคอกแล้วนะครับ จะออกคอกแล้วนะครับ จะออกคอกแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นอนจอย
มาสามาดิ เนี่ยมาแล้วมาแล้ว หัวเปียรถกันด้วยโอ้ ไป หัวหน้าน้ำทีม
ดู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  เฮ้ย เฮ้ย น่ารักมากนะครับอุ้ยดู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 ทำ ดูทำดูทำเฮ้ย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  ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ อ่า เป็นกำลังใจให้พวกเราช่องพังออมสินด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่ง นะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ